โอเคครับ เดี๋ยวการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ ตอนนี้ครับ ทั้งคู่เนี่ยประจันหน้ากันแล้ว ฉากแรกครับนะฮะ ทางด้านเป็นฉากอ่า อ่าทุ่งหญ้านะครับนะอืม สเตปเพสนะครับ ทุ่งหญ้านะฮะ แล้วก็รถถังที่ใช้ครับทั้งคู่เนี่ย ทางด้านของ อาร์ ที เอ ครับ มี ที ยี่สิบเก้า Tiger แล้วก็ เอ็ม เอส หนึ่ง ครับ เอ้ย เอ็ม ไม่เกี่ยว แล้วก็ ที หนึ่ง นะในขณะที่ทางด้านของทีม อาวีวีครับ มีทางด้านของไคเซอร์ เอ้ย มีไคเซอร์ มีไอพง มีฟุกนะ เดี๋ยวเป็น ไปเปลี่ยนนะ เฮ้ย ผมไม่ออกแคปเลย ให้ออกแคปกันดิ ยังไม่ทันออกแคปเลยครับนะ ยังไม่ทันออกแคปเลย นี่ครับ ไอ้กำลังโดนอะไรนะฮะ กดผิดครับ ขออภัย ขออภัย นะฮะ ก็เกมแรกครับ เริ่มขึ้นแล้วนะ ก็แบ็คเบลเล่ครับ ใจร้อนครับ ผมยังไม่ทันจะออกแคปเลยนะ ซัดผมซะแล้วนะครับ ก็ตายไปแล้วนะ โอเคฮะ นี่อะไรครับ เครื่องนี้เวลามันอันนี้นะจะสลับจอไม่ได้นี่หว่า ลืมไป นี่ครับ ด้านล่างครับ Panda Eye วันนี้ขับ ที ยี่สิบเก้า นะ Ripper ครับ วันนี้ขับ T เอ่อ Tiger P แล้วก็ Black Ballet ขับ ที หนึ่ง นะ เมื่อเช้าครับ คงจำกันได้นะครับ นี่ฮะ Panda Eye แล้วก็ Black Ballet สองคนนี้นะครับ อยู่ในทีม Ford เอ่อ Ford Mission ครับ แล้วก็เอาชนะนั่นของ City Duck ไปได้ทำให้พวกเขาครับ จะเข้าไปเล่นใน Master League ได้ครับนะฮะ อืม มันสลับหน้าจอไม่ได้วะเครื่องนี้ นี่ครับ ก็ยังซุ่มกันอยู่ครับนะฮะ จะมอบไปได้ไงเนี่ย ไม่ได้เลยเหรอ โอ้โห ไม่ได้ด้วย โอเค ช่างมันครับ นี่ครับ เราต้องกด อี ซี ก่อนนะ แป๊บนึงฮะ ขออภัยนะครับ ในความไม่สะดวกนะ เพราะว่าต้องทำการปรับอะไรนิดหน่อยฮะ พอดีมันเมาส์มันออกมาไม่ได้ครับ ต้องกด อี ซี ก่อนนะ โอเค ครับเช็คสัญญาณแป๊บนึงฮะ อ๋อโอเคกลับมาแล้วครับ นะฮะตะกี้ไม่ใช่สัญญาณนะครับ ตอนนี้ดูได้แล้วนะครับนะฮะช่องหนึ่งครับ อืม ก็ทางด้าน อาร์ ที เอ ครับอ้อมมาด้านบนครับตอนนี้ฮะขึ้นมาทางด้านบนครับ กำลังจะซัดแล้วครับอ้อมมาดากาบขวาครับนะสำหรับการแข่งขันรายการนี้ฮะที่หนึ่งครับรับไปเลยนะครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยฮะสี่เอ่อ สี่พันนะครับอันดับสองเนี่ยฮะสองพันครับ ไม่มีครับทายผลไม่มีนะ นะดีเลย์มันสิบวิเอ่อ ประมาณนะฮะมันเลยอาจจะคุยกันช้าหน่อยครับนะไม่มีการทายผลนะฮะ อาร์ ที เอ สู้ๆเลยครับคุณหมวยยกล้อสวัสดีครับอุแล้วตอนนี้ฮะมีการแวบๆมันเกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตส่องกันนะ นี่ครับ ไคเซอร์ครับไคเซอร์นะฮะไคเซอร์ เอามายับยับไปแล้วโดนยิงไปฮะนี่ครับริปเปอร์จังหวะนี้ครับยิงไปได้หนึ่งทีครับ โอ้โหเลือดยังเหลือเต็มอยู่นะฮะ แล้วมีการ cap ฐานกันแล้วครับเป็นหน้าแพนด้าไอครับที่ใช้หน้าที่ยี่สิบเก้ามายืน cap ฐานอยู่ครับแล้วข้างหน้านะไอไอป๋องจีจีครับขับรถมาแล้วแล้วก็กำลังจะเข้ามาฮะ นะครับเนี่ย ขออภัยหากต่อล่าช้านะเพราะว่าเกมมันแข่งมันมี delay ครับนะ แล้วก็ตอนนี้ครับยังไม่มีใครตายครับนอกจากฟิเลนเซ่คนเดียวนะเป็นคนที่ตายไปแล้วปล่อยฐานแล้วยิงโดนครับแล้วก็โดนยิงเหมือนกันนะแพนด้าไอแล้วโผล่มาแล้วไคเซอร์ฮะไคเซอร์อ้อมมาจังหวะนี้ครับเออเป็นด้านของ ที เจ็ดเอ็ด ครับอูแล้วขับเร็วมากครับลุมยิงแพนด้าไอครับแล้วแพนด้าไอพยายามจะหมุนปืนครับแต่มันช้าข้างหน้าก็โดนข้างหลังก็โดนครับเนี่ยฮะข้างหน้าก็โดนหลังก็โดนแล้วโดนโอ้โหทีเจ็ดเอ็ดอ้อมมาไล่ยิงครับแล้วเวลาครั้งแต่ว่ายิงทางด้านของอ่าฟุกคุกได้เหมือนกันนะฮะ ยิงฟุกคิลเลอร์ไปครับเลือดเหลือยี่สิบเก้าแล้วไฟไหม้ครับโอ้โหไม่มีทางด้านของอดับเพลิงครับเลือดไหลเป็นน้ำแล้วก็เลือดเหลืออยู่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ตายไปเลยครับโอ้โหฟุกคุงฮะ โอ้สุดยอดจริงครับ นี่ครับใจเย็นครับแล้วก็คาบได้ครับแล้วจังหวะนี้ฮะเหลืออยู่กี่คนเนี่ยนะอู้แล้วก็เหลือแค่ทีเจ็ดเอ็ดคันเดียวครับ แล้วก็อยู่ไหนวะนะฮะน่าจะอยู่ตรงไหนฮะนี่เจอแล้วครับ ที เจ็ดเอ็ด ครับเหลือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไคเซอร์วิ่งหนีมาครับแล้วริปเปอร์ก็วิ่งไล่เข้ามาครับ แล้วก็หนีมาครับผมไม่ตายนะฮะแล้วเหลืออยู่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองต่อหนึ่งครับต้องวัดกันระหว่างไทเกอร์คันนี้แต่ไทเกอร์เลือดเหลือเต็มเลยและก็เรียบร้อยครับเกมแรกครับนะฮะ อาร์ ที เอ ครับเป็นฝ่ายชนะไปได้ครับหนึ่งต่อศูนย์ครับผมนะฮะ เกมแรกครับ อาร์ ที เอ ชนะนะ เกมที่สองเราจะสลับฝั่งแล้วก็เปลี่ยนฉากนะครับ เป็นมูโรเวนก้านะฮะ เอ่อ มูโร เป็นเฮมเมอร์ดอฟครับ ขออภัยนะ ฮิมเมอร์ดอฟครับ นี่ฮะ โอเคครับ ฉากนี้ก็มีการเปลี่ยนรถถัง เปลี่ยนรถถังกันเล็กน้อยฮะ เดี๋ยวก็สักพักหนึ่งนะ นะครับ พร้อมแล้วบอกเลยจ้ะ